สนับสนุนโดย บีทาเก้นไลท์สูตรน้ำตาล สองเปอร์เซ็นต์ เรื่องการขับถ่ายมั่นใจบีทาเก้น
อ๊อฟ ศุภณัฐหลังจากเปิดตัวเปิดใจว่าคบหาดูใจกับนักร้องสาวรุ่นน้องอย่างธัญญ่า อาร์สยาม งานนี้เราไปอัปเดตความสัมพันธ์ของทั้งคู่กันค่ะ ว่าตอนนี้กระชับแน่นแฟ้นไปถึงขั้นไหนแล้ว
พูดถึงหัวใจนิดนึงตอนนี้คือเป็นยังไงบ้างความสัมพันธ์คือมันกระชับแน่นแฟ้นขึ้นไหม
ครับ ก็ เรื่อง เรื่องหัวใจมันก็ค่อยๆกระดึ๊บกระดึ๊บกระดึ๊บขึ้นไปเรื่อยๆแหละครับผมยังไม่มีวันไหนที่ลดลง ถ้าเกิดอย่างคนอื่นถามหรือแม้แต่น้องถามอ๊อฟเองอย่างเงี้ยถามว่ายังรักหนูไหมก็มันมันก็ยังมีความรักที่ค่อยๆเพิ่มขึ้นไปนะฮะไม่มีวันไหนเลยที่ไม่ได้รักเขาหรือไม่ได้คิดไม่ได้ห่วงเขาอะไรอย่างเงี้ยครกสากปลิวครับตอนมองสาว
เหรอ
อืม
หึงเขาหึงมากขี้หึงมากใช่ไหม
เป็นคนขี้หึงมากแล้วเคยพิสูจน์อยู่ครั้งหนึ่งที่ไปเดินห้างยูเนียนมอลล์กันอย่างเงี้ย
เออ
เอ่อตอนผมเผลอเนี่ยนะแล้วเขาเดินผ่านหนุ่มหล่อเขาจะออกอาการนิดนึงแบบก็กรี๊ดหนุ่มอ่ะ
เนี่ย
แล้วก็ไปควงกับเพื่อนตัวเองแล้วก็เดินไปกิ๊ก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 คักกิ๊กคักผ่านมาปุ๊บเขาแล้วเพื่อนเขาก็ถามว่าพี่อ๊อฟเมื่อกี้ไม่รู้อะไรเลยใช่ไหมเฮ้อไม่รู้ว่าเป็นไรอ่ะบอกย่ามันไปมันไปส่องหนุ่ม
อ่า
เอ้าอ๋อเหรอเออผมก็เฉยๆแต่ทีเนี้ยพอเดินไปถึงบันไดเลื่อนไปเจอนักศึกษาคนนึงเว้ยยังสวยเลยขาวจั๊วะแล้วแบบผมก็เห็นแวบๆนะปุ๊บจะไม่มองเขาเดินเขาเดินลงไปปุ๊บแล้วเดินผ่านบันไดลงไปแล้วย่าหันควับเลยฟับมามองหน้าผมอย่างนี้ผมก็หลบตาไม่แทบไม่ทันเฮ้ยแบบตาเขียวมากเลยขี้หึงมากตัวเองมองหนุ่มได้ไม่ห้ามเรามองสาวอ่ะอืม
เออไม่ยุติธรรม
ไม่ยุติธรรมเลยน้องย่า
เออวางแผนในอนาคตกันไหมคะว่าแบบจะแต่งงานนู่นนี่นั่น
กี่ปงกี่ปี
ตอน ตอนนั้น
กี่กี่ปี
เราคุยกันอยู่ที่จังหวัดเลยนะฮะยืนอยู่ด้วยกันแล้วก็มองที่ยอดเขาแล้วก็คุยกันว่าที่รักอีกสี่ปีรอไหวไหมนี่
เนี่ย
ครับก็ก็คิดว่าประมาณสี่ปีอะครับ
สี่ปี
ครับผม
ว้าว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 รอรุ้น รอฟิน รอเป็นกำลังใจให้กับทั้งคู่ไปด้วยกันนะคะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่ง และ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย